สิ่งที่คุณทำแล้วล้มเหลวแน่นอนโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์ คุณยังไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหม คุณยังไม่สมหวังในสิ่งที่คุณต้องการใช่หรือเปล่า ถ้าเกิดคุณเป็นคนกลุ่มนั้น คุณเป็นคนประเภทนั้น ให้คุณลอง list รายการที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จมาสิครับว่า 10 ข้อนี้มีอะไรบ้าง ถ้าเกิดคุณ list ขึ้นมาเสร็จแล้วว่า 10 ข้อนี้มีอะไรบ้าง ให้คุณลองดูสิครับว่าในแต่ละข้อครับ คุณโทษคนอื่นกี่ข้อ และคุณโทษตัวเองกี่ข้อ คนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จ ส่วนมากเขาจะโทษคนนู้นคนนี้คนนั้น สิ่งต่างๆ นานารอบข้างตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่สิ่งที่เขาไม่เคยลืม และไม่เคยทำเลยคือการที่โทษตัวเอง การที่เขาโทษคนอื่น คือเขาจะได้ไม่ต้องรับผิดชอบในบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น เขาจะได้ไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เขาไม่ต้องการ เขาจะได้ไม่ต้องมีการเรียนรู้พัฒนาตัวเองให้มีความก้าวหน้ามากขึ้น นั่นแหละครับ คือสิ่งที่เขาจะอยู่กับความไม่ประสบความสำเร็จต่อไป แต่ผู้ที่ประสบความสำเร็จแล้ว เขาจะมองมาหาตัวเอง และย้อนกลับมาดูตัวเองว่าทำไมเขาจึงไม่ประสบความสำเร็จ เมื่อเขารู้ว่าเขาไม่ประสบความสำเร็จแล้ว เขาจะเกิดการเรียนรู้ เกิดการต่อยอด เกิดการพัฒนาตัวเองให้มันดีมากไปกว่าเดิม จนกระทั่งเขาเองเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญ ผู้ที่ชำนาญ และผู้ที่มีความสามารถ จนกระทั่งไปถึงคำที่ว่าผู้ที่ประสบความสำเร็จนั่นเอง คุณนะครับ วันนี้หันมาโทษตัวเองหรือยังในสิ่งที่ตัวเองยังเป็นอยู่ จากธีระภัทร์ เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ